สวัสดีพี่ๆและก็เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับ Money PS นะครับ ในของคลิปนี้หรือว่าวันนี้นะครับ เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆและก็พี่ๆหลายๆท่านนะครับ ที่เขาถอนว่าในของแอปพลิเคชัน Happy Dummy นี้ยังสามารถทำการถอนหรือว่าแลกเงินได้ไหม เนื่องจากว่าเราจะมาทำการแลกของหรือว่าแลกเงินนะครับ เป็น True Money Wallet หรือจะทำการถอนเงินหรือว่าเติมเงินมือถือเนาะคือเราเข้าไปแลกแล้วไม่มีให้เราแลกนะครับ ก็คือมีหลายๆ คนเขาสงสัยว่า สรุปแล้วมันถอนได้จริงไหม หรือว่ามันแลกได้จริงไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยข้อนี้กัน เดี๋ยวเราจะไปในของการแลกก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปแลกนะครับก็คือในของตัวแอปนี้เขามีการอัปเดตมาใหม่แล้วก็จะมีการเปลี่ยนปรุงเรื่องในการเล่นอะไรต่างๆ มาใหม่นะครับ ก็ลองมาเล่นกันดูได้ ก็เล่นฟรีนะครับ ไม่แนะนำให้ทำการเติมหรือว่าหรือว่าลงทุนอะไรไปเท่านั้นนะครับ เนื่องจากว่าเล่นฟรีได้แนะนำให้เล่นฟรี ถ้าไม่ได้เพชรหรือว่าหาเพชรอยู่ ก็แนะนำให้ใส่รหัสแนะนำนะครับ ก็จะได้รับเพชรมาแล้วเอาไปเล่นหาคอย แล้วก็เอาไปถอนเงินนะครับ โอ้เราไปแลก เงินกันแล้วก็ของรางวัลกันดีกว่านะ ก็มาในของหน้าเชิญนะครับ ไปที่เชิญนะครับ แล้วก็กดไปที่แลกรางวัลนะ ถ้าเรากดไปแลกรางวัล พอเราเข้ามาแล้วก็จะมาโผล่ในของหน้านี้นะครับ คือมือถือถ้าเราจะแลกอ่ะ ตรงช่องข้างบนนี้ก็ใส่เบอร์ของเราไป ใส่เบอร์โทรของเราไปนะครับ ก็เป็นของ เอ ไอ เอส หรือ TrueMove หรือว่า ดี แท็ก ก็ใส่เข้าไปเลยเบอร์โทรของเราเนาะ ก็ใส่ไปเลย ศูนย์หก อะไรประมาณนี้ใส่เข้าไป แล้วก็กดไปที่ตรงนี้นะครับ ก็คือถ้ามาเป็นสีของดำๆนี้ก็คือบัตรหมดแล้วนะ บัตรหมดแล้ว ตรงนี้คือ ศูนย์ ศูนย์ บัตรหมดแล้ว บัตรในการแลกหมดแล้ว เขาจะรีให้เราแลกทุกๆ สิบโมงเช้าของทุกวันนะครับ เขาจะรีให้เรานะ คือผมขอชี้แจงตรงนี้ก่อนนะครับ เขาจะรีให้เราประมาณ สิบโมงตรง พอ สิบโมงตรงแล้ว ในของบัตรทูนี้ถ้าเรามาแลก เงินนะครับ เติมเงินเข้ามือถือช้าสักประมาณ ห้า นาที หรือว่า สิบโมงห้านาที สิบโมงหกนาที แค่เรามาช้าประมาณแค่นี้ครับผม บัตรเติมเงินก็ถูกแลกไปหมดแล้ว เนื่องจากว่า บัตรเติมเงินนี้เขาเอามาไม่ถึงอ่าไม่เยอะนะครับ เอามาน้อยๆนะครับ ในของ หนึ่งร้อย นี้ถ้าคิดดูถ้าที่ผมดูดูมาแล้วไม่ถึง หนึ่งร้อย อ่า หนึ่งร้อย ครั้งสำหรับการแลกนะครับ ส่วนในของ ห้าสิบ บาทนี้ก็จะมีสักประมาณอ่าสองร้อย กว่าครั้งนะ เท่าที่ผมดูดูแล้วคำนวณมานะครับ แล้วเราประมาณนี้แหละนะ ก็ถ้าเรามาช้าก็คือถูกแลกหมดไปแล้วนะครับ ให้มารอหรือว่าให้มาไวกว่า สิบโมงหกนาทีหรือ ห้า นาทีนะ ถ้ามาช้ากว่านี้แลกไม่ทันแน่นอนในของเติมเงินมือถือนะครับ ในของแลกบัตร True Money Wallet อันนี้ก็เหมือนกัน ส่วนหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทและ สามร้อย บาท ห้าร้อย บาทตรงนี้ โดนแลกไปหมดแล้ว แต่ว่าวันที่ผมแลกก็คืออ่ามันยังไม่หมดผมแลกทันนะ ก็อันนี้เลยนะครับ อันนี้เลย อันนี้เป็นอันที่ผมแลกไปในของคลิปที่แล้วที่ผมแลกนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอันล่าสุดที่ผมแลกไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำการเติมเงินนะครับ ก็ตามนี้เลย ก็ตามที่บอกในของการเติมเงินมือถือเหมือนกัน ส่วนอันนี้ถ้าเราเข้ามาสักประมาณ เก้าโมงห้าสิบห้า นาที เราจะเห็นบัตร True Money Wallet True Money Wallet ละ ถ้าเราเข้ามาเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบห้า นาทีนะ เราจะเห็นบัตร แต่ว่าเรายังไม่สามารถแลกได้ เราจะแลกได้ก็แลกต่อเมื่อครบ สิบโมงหรือว่า สิบนาฬิกาตรง เราถึงจะสามารถแลกได้นะครับ เขากำหนดมาให้นี้ เราก็จะมาดูนะครับว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนี้มีกี่บาท สามร้อย มีกี่บาท อ่า ห้าร้อย มีกี่บาท เงินสดที่เราสามารถแลกได้นะครับ ก็ตามนี้ คือผมแลกไปแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะว่าถ้าเราแลกไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นรูปภาพที่ผมได้ทำการแลกไปแล้วนะครับ ผมได้แคปมา เนื่องจากว่าเวลาที่ผมอัดคลิปอะถ้าผมไปแลกผมจะแลกไม่ทัน <laughs> คือมันช้าเกินไปนะ ผมก็เลยต้องแลกเอาไว้ก่อนแล้วก็แคปรูปเอามานะครับ ตรงนี้ผมแลกไปผมก็กดเลือกนะครับ ผมแลกไปที่ ห้าร้อย ผมกดมาปุ๊บแล้วมันก็จะขึ้นตรงในของหน้านี้ ให้เรากดไปที่ บัตร True Money Wallet ใช้ทั้งหมด ห้าหมื่น คอยนะครับอ่ะก็คือ ห้าหมื่น แต้มนะ พอเล่นเสร็จแล้วก็จะโผล่มาในของหน้านี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดตามนี้เลยนะ รายละเอียดของเขานะครับ ก็จะมีตามนี้ให้เรา ไม่ต้องอ่านนะครับผม <laughs> ไม่ต้องอ่านเลย <laughs> ให้เรากดข้ามไปได้เลยนะ กดข้ามหรือว่ากดปิดได้เลยนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาโผล่ในของหน้านี้อ่าประมาณนี้นะครับอ่ะ ก็จะทำการแลกสำเร็จแล้วนะครับเอ่อถ้าผมไม่แน่ใจนะ รู้สึกผมจำไม่ค่อยได้ฮะ ต้องขออภัยด้วยอ่ารู้สึกว่าเรากดอันนี้ปุ๊บนะครับ กดแลกจากตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วมันจะโผล่มาในของหน้านี้เนาะน่าจะโผล่มาในของหน้านี้นะครับผม ก็ให้เรากดจากตรงนี้ได้นะครับอ่ะมันจะโผล่มาในของหน้านี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ โผล่มาในของหน้านี้ครับบอกว่าเราจะได้รับเงินคือรับได้รับรหัสบัตรภายใน หนึ่ง หรือ สาม วันนะ อันนี้เขากำหนดมาให้เราภายใน หนึ่ง หรือ สาม วัน วันที่เราแลกปุ๊บคะแนนยังไม่โดนหักนะครับ แต่ว่าเราต้องรออีก หนึ่ง หรือ สาม วัน ถ้าเขาหักคะแนนของเราเมื่อไหร่ เราเข้าไปเอารหัสบัตร True Money Wallet อ่าเติมเงินเข้าในของ True Money Wallet ได้เลยนะครับ พอเสร็จแล้วก็ให้เรากดจากตรงนี้นะกดจากตรงนี้เพื่อดูรายละเอียดจากตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่รายละเอียดนะครับผม ก็เราเราจะประมาณนี้เลยนะครับ เราเข้ามาในของตัวเว็บกัน เดี๋ยวผมจะไปทำการแลกเงินของ True Money Wallet นะครับ ก็แลกรหัสบัตรเนาะ ก็ได้รหัสบัตรไปที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปในของแอปพลิเคชัน True Money Wallet กันเลย ตอนนี้เราก็มาในของ True Money Wallet แล้วนะครับ ก็อาจจะทำการเติมเงินหรือว่าแลกรหัสบัตรเนาะ เอาบัตรรหัสบัตรเงินสดนะครับ เข้าไปที่เติมเงินเข้าบัญชีนะครับในของแอป True Money Wallet นะครับ กดเข้ามาแล้วก็เลื่อนมาข้างล่าง แล้วก็กดไปที่บัตรเติมเงิน True Money กดเข้าไปเลย พอเรากดเข้ามาแล้ว มันจะมีค่าธรรมเนียมนะครับ ก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเติมไป ห้าร้อย ก็จะโดนหักไปเยอะอยู่นะค่าโดนค่าธรรมเนียมเยอะนะครับ เยอะเยอะ ไม่ใช่เยอะอยู่เยอะมากนะครับ เดี๋ยวขอใส่รหัสก่อนนะครับอ่ะรหัสที่เขาให้มา สิบสี่ ตัวเนาะก็ครบพอดีปุ๊กเลย ก็กดเข้าไปทับไปได้เลยนะครับ ก็น่าจะโดนหักสักประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ก็จะได้สักประมาณอ่า สามร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ บาทหรือเปล่า <laughs> เจ็ดสิบห้า บาทนี่แหละ จะได้อยู่ประมาณนี้นะ โดนหักค่าธรรมเนียมไปแล้วอ่ะกดไปที่ยืนยันเลยนะครับ ยืนยันเข้าไป อันนี้เติมเงินสำเร็จแล้วนะครับ ก็ตามนี้เลยนะ ก็จะมีค่าธรรมเนียม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท <laughs> ได้รับเงินอยู่ที่ประมาณเอ่อ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะ อยู่ประมาณนี้ โดนค่าธรรมเนียมเยอะมากนะก็ตามนี้ แต่ก็กดไปที่เรียบร้อย <laughs> ก็คือเราทำอะไรไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าในของตัวแอปนั้นเขาไม่ได้โอนมาแล้วในของเหมือนปกติแล้ว แต่ว่ามันเป็นการเติมเงินหรือว่ารหัสบัตรไปแล้วก็โดนหักค่าธรรมเนียมก็ไม่เป็นไร เพราะว่ายังไงเราก็ยังดีกว่าที่ยังถอนได้นะครับ ที่ยังได้รับเงินนะครับ ก็ประมาณนี้เลยเนาะ ก็ได้รับเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รวมอันที่ผมมีเงินอยู่แล้วก็ สี่ร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับ ถ้าใครสนใจมาทำด้วยกันในของตัวแอปนี้ก็มาทำด้วยกันได้นะครับ วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันในของใครข้อสงสัยสำหรับหลายๆท่านนะครับ ที่บอกว่าในของตัวแอปพลิเคชัน Happy Dummy นี้ยังถอนและยังแลกได้อยู่ไหม ก็คือยังถอนและยังแลกได้ในปัจจุบันก็ก็ยังแลกได้อยู่นะครับ แต่เราต้องมาแลกให้ไวกว่าเก่านะครับ ถ้าเกินเวลาสักประมาณ สิบโมงห้านาทีหกนาทีนี้ก็โดนแลกไปหมดแล้ว เราแลกไม่ทันนะครับ ก็เขาแลกไปหมดแล้วนะครับ ก็ให้เรามารอแล้วก็แลกเงินรางวัลนะครับ โอเค วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผม วันยังไงก็อย่าอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ